ถามไปในประเด็น
อ้าวให้พี่ฟิล์มพูดบ้างค่ะ
เอาครับบอกว่าอันนี้คือขยายความได้ครับว่าที่เขาโทรมา3-4 ครั้งอ่ะคือเขาก็พยายาม แบบบอกให้ผมอ่ะยอมรับในสิ่งที่ผมไม่ได้ทำ แล้วผมเป็นคนตรงๆอยู่แล้วครับถ้าใครรู้จักฟิล์มดีผิดผมก็ยอมรับผิดครับแต่ถ้าไม่ผิดอ่ะจะมาหาผมผิดผมไม่ยอม นี่คือตัวตนผมครับและเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดผมไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วผมก็ยืนยันคำเดิมแต่ที่ผมไม่ได้พูดไม่ได้อะไรเพราะว่าผมพูดไปแล้วผมพูดไปตั้งแต่วันแรกแล้วผมใช่ไหมครับที่พี่ๆสื่อมวลชนเห็นแล้วก็มาสัมภาษณ์ผม ผมใช่หรือเปล่าที่ผมวิ่งออกไปคนแรกเลยผมไปออกหาพี่ๆสื่อก่อนเลยเพราะว่าผมเคารพรักทุกคน และอันหนึ่งอันใดผมเคารพกฎหมายเป็นที่หนึ่ง ไม่เคยไม่เคารพเลยครับ แล้วก็ทำอยู่ในตามกรอบ ทุกประการ แต่วันนี้คือผมเห็นว่าสังคมไม่ได้ฟังอะไรผมเลยผมก็เลย ออกมาพักก่อน
ถามไปในประเด็น
อ้าวให้พี่ฟิล์มพูดบ้างค่ะ
เอาครับบอกว่าอันนี้คือขยายความได้ครับว่าที่เขาโทรมา3-4 ครั้งอ่ะคือเขาก็พยายาม แบบบอกให้ผมอ่ะยอมรับในสิ่งที่ผมไม่ได้ทำ แล้วผมเป็นคนตรงๆอยู่แล้วครับถ้าใครรู้จักฟิล์มดีผิดผมก็ยอมรับผิดครับแต่ถ้าไม่ผิดอ่ะจะมาหาผมผิดผมไม่ยอม นี่คือตัวตนผมครับและเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดผมไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วผมก็ยืนยันคำเดิมแต่ที่ผมไม่ได้พูดไม่ได้อะไรเพราะว่าผมพูดไปแล้วผมพูดไปตั้งแต่วันแรกแล้วผมใช่ไหมครับที่พี่ๆสื่อมวลชนเห็นแล้วก็มาสัมภาษณ์ผม ผมใช่หรือเปล่าที่ผมวิ่งออกไปคนแรกเลยผมไปออกหาพี่ๆสื่อก่อนเลยเพราะว่าผมเคารพรักทุกคน และอันหนึ่งอันใดผมเคารพกฎหมายเป็นที่หนึ่ง ไม่เคยไม่เคารพเลยครับ แล้วก็ทำอยู่ในตามกรอบ ทุกประการ แต่วันนี้คือผมเห็นว่าสังคมไม่ได้ฟังอะไรผมเลยผมก็เลย ออกมาพักก่อน